นี่ 2K นะ ปรับสูงแล้วเนี่ย Ultra ปรับอัตโนมัติปิดด้วยนะ เอาแบบชัดสุดๆไปเลย Gen 3 เล่นได้ขนาดนี้นะ แต่มันเป็น CPU Xeon นะ ก็คือ CPU Server เอามาเล่น วิ่ง3 เบส 3.1 อย่าช่วยกู อย่าช่วยกูอย่างนี้ อ้าว ช่วยด้วย มาแน่ มาแน่ อันนี้อะไร ไม่เอา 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 เอา ไม่เอา เร็วเร็วเร็ว มันอยู่ไหน มันมาเปล่า ถ้ามาแล้ววิ่งไปตรงนู้น วิ่งไปตรงแท่นไม้เพื่อบัง แล้วก็จุกมันอยู่ในนี้ หลอกล่อมัน ดีไหม ดีไหมทุกคน หลอกล่อมันเลยนะ อย่าให้มันมานะ ได้โปรดเถอะ อุณหภูมิโคตรดีเลย CPU ขนาดทาซิลิโคนไปแมะเดียวนะ 54 องศาเองอะ แล้วทำงานแบบเต็มๆอะ เน้นแบบไม่ร้อนนี่ Xeon รุ่นนี้ เย็นจัด บอร์ดก็ขายนะครับ CPU ก็ขาย บอร์ดใส่แรมไป 16 กิก อ้าว อะไรเนี่ย ใช้ไป 8 จะรอดไหม ข้างบนมีที่ซ่อมไหม เพื่อนแม่งเรียบร้อยกันหมดแล้วอะ ที่คนโดนแขวนอยู่ไหน อ๋อ ไปช่วยคนโดนแขวนดีกว่า ย่อง วิ่งไม่ได้แม่งรู้แน่ ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ใจอย่าดิ้น อย่าดิ้น เดี๋ยวมันมา ไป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  อย่าดิ้นนะ เฟรมเป็นร้อยอยู่วะเนี่ย ในบางจังหวะ โอ้ Xeon นี่ก็ไม่ธรรมดานะ ที่ Gen 3 นะ ใช่ไหม Gen 3 แหละ LGA 1155 น่าจะเป็นตัว Gen 3 E3 1220 V2 อ่ะ ถ้า Gen 2 จะเป็น V อะไร V1 เหรอ เอ้า มอยอีกแล้ว คือคอยช่วยอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ คุณจะโดนแขวนกันตลอดเวลาเลยเหรอ เออ เฮ้ย มันเห็นไหม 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 มันเห็นหรือเปล่า เอาแล้ว เอ้ย แยกกันอยู่ แยกกันไป แยกกันไป อย่า ไปช่วยไอ้นั่นก่อน ไปช่วยไอ้นั่นก่อน คานก่อน คานก่อน เอ้ย มันเข้าไปในนั้นแล้ว คานไปช่วยนั่นก่อน เฮ้ย อย่า อย่า เห็นได้ไง อะไรวะ เห็นได้ไงวะ เอออย่า เดี๋ยวมันเห็นได้ไงก่อนประเด็น มันไม่น่าจะเห็นเรานะ โอ้ กูยังไม่ตาย มันใช้ดมกลิ่นเหรอวะ อะ คือล้มล้มลุกลุกกันอยู่เงี้ย สี่เครื่องยังอยู่เลย ช่วยด้วยครับ ขอบคุณครับ คุณเป็นคนที่ดีมากเลย ชิบหายแล้วเสียง เฮ้ย ซ่อมเครื่องนี้เลยดีกว่า ไหนๆก็เสี่ยงแล้วใช่ไหม ได้ อุ้ย ล้มแล้ว ที่โดนแขวนก็โดนอยู่นู่น เฮ้ย กูต้องช่วยเขา แล้วเหลือกูคนเดียว มันคงไม่มาทางนี้ มันคงไปทางอื่น ไอ้ห่า มึงเล่นอย่างนี้ได้ยังไง มึงจะรู้ว่ากูอยู่นี่ได้ยังไง โอ้ย ยอมแม่งเลย มึงจะรู้ได้ไงวะ อะ ขี้โกงจังเลยอ่ะ ไอ้นี่นี่แม่ง จัดการมาสิครับ ท่านผู้ชม อ้าว ตายไปเลย เอามาดูสินค้ากันดีกว่า จบแล้ว การเทสสินค้าอันรวดเร็ว โคตรไว อุณหภูมิดี ทำงานดี บอร์ดดี เสียงดี แลนดี แลนใสแจ๋วเลยอะ แลนกระพริบใสแจ๋วเลย แสงบนบอร์ดแลนนี่แม่งกิ๊กกิ๊บเลยอะ เลี้ยวไปเลย ดูมันจัดการ ราคาก็ย่อมเยานะครับ ราคาเบามากเลย ทั้งบอร์ด ทั้ง CPU สบายสบาย ใช้งานได้ดี ประกอบกับ เคส ATX หรือ MATX ก็ได้ แต่ด้วยไซส์มันอ่ะ มันเป็น MATX นะ เป็นไมโคร ไม่ออกเกมนานยังไง บั๊กเหรอ ฮะ ทำไมเมาส์ขยับไม่ได้ เอาขยับไม่ ฮะ นี่ bug ได้ด้วยเหรอ bug นี้เลยเหรอ ติด bug ออกจากเกมแล้วกำลังโหลดแต่ค้างไปเลย อันนี้ติด bug เกมแน่นอน มีวิธีแก้ครับ ก็กด Windows ขึ้นมา เอาเมาส์ไปคลิกคำว่า Dead by Daylight แล้วก็ Close Windows แบบ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะ นี่แล้ว Close Windows ปุ๊บ ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วไม่หายนะครับผม ไม่หายปุ๊บ กด Ctrl Alternate A แล้วก็ Delete มันจะขึ้น Task Manager เลือก Task Manager เลือก Task Manager ขึ้นมาปั๊บ มันจะมาอย่างนี้ มันไม่มาว่ะ มันไม่เห็น มันอยู่ไหนวะ อยู่นี่ แต่ว่าไอ้หน้านี้มันไม่ให้เห็น ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ทำอะไรดี คลิกขวาลบ Alternate F4 ดูดีกว่า นะหาทางออก Alternate F4 ไม่ออก เอ๊ะถ้าแฮงอย่างนี้แก้ยังไงวะ คิดก่อน กด Windows แล้วล็อกอินได้ไหมเอไม่ได้ แก้ไงดีอะ Restart เลยอะได้ ทำอะไรไม่ได้เลย มันหน้าจอมันค้างอะ shutdown ก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ สรุปคือทำอะไรไม่ได้เลย อ๋อเนี่ย sign out แล้วค่อย sign in น่าจะได้ Entrance sign out sign out เลยไม่สนใจหรอก อ่ะ และ sign in หาย ผมก็เคยค้างอย่างนี้เนี่ย ไอเกมเนี้ยแหละ แต่ไม่กี่ครั้งหรอก นานๆจะเป็นที อ๋อก็ค้างภาพเนี่ย อ่ะ หายแล้ว ไปดูสินค้ากันชะดา เคยเป็นอยู่ แต่ไม่บ่อย อันนี้กล้องหาย อันนี้กล้องติดแต่ผิดกล้อง เดี๋ยวลองแก้กล้องดูก่อนนะ แก้ตรงนี้เลยแล้วกันก็คือ เดี๋ยวเราจะทำให้กล้องนี้หายไปก่อนนะ ปึ๊บ แล้วเราจะมาที่กล้อง2แล้วก็ใส่มันไปในกล้อง2แทนปึ๊บ มาไหม ไม่มาเว้ย กล้อง3ดิไอ้กล้อง2ดิอะ เฮ้ยมันไม่ติดวะ Active อ่ะ ไป มาไหม มากล้องนี้ผิดกล้อง อ่ะ มาไหมมาแล้ว อ่ะนี่กล้อง2อ่ะกล้อง3แล้วก็ไปเซตใหม่ กล้อง3มาไหม มาดิ Active ต้อง Active ด้วย นี่ อ่ะ ซ่อมเสร็จแล้ว กล้อง1กล้อง2กล้อง3อ่ะใหม่กล้อง1กล้อง2กล้อง3แล้วนี่ก็จ้อง <laughs> กล้องโชว์มอนิเตอร์เอาไปแกะเสร็จแล้วครับ แก้ไขกันแบบ real time สดๆ สดๆกับ Gling-Corporation ชุดนี้ใครสนใจสั่งได้เลยครับ งานดีมากเลย บอกเลยว่าเมนบอร์ดนี่โคตรสวยสภาพนะ สวยจัด สวยจัดจ้าน สวยจึ๊กจึ๊ก ถอดการจะออกนะ เสียงเราก็ดังดีใช่ไหมครับ มีเวลาผมกรี๊ดแต่มันชอบพีค ผมก็ไปลดเสียงคราวนี้มันก็เบาเกิน ผมพยายามทำให้เสียงมันอยู่ในขั้น ที่ดังให้พอดีไม่ต้องแบบเปิดดังมากก็ได้ยินนะ แบบดังเหมือนช่อง YouTube คนอื่นนะแต่ มันชอบเบา เพราะผมชอบกรี๊ดดังๆเวลา ตกใจนะ คนตกใจก็ต้อง ลองแหกปากเป็นธรรมดา ฆาตกรตัวเมื่อกี้มันเก่งนะ หรือมัน perk ดีวะ เห็นเราตลอดเวลาเลย แต่เราก็ไม่เคยเล่นโหมดฆาตกรแบบ เล่นไม่ได้เล่นแล้วอ้วก อ่ะ DDR3 นะครับ บอร์ดนี้ใช้กับ DDR3 ถอดฝาหลังมี ฝาหลังพอดีเลย และดูความสวยของบอร์ดนะครับ สวยมาก เป็น 1155 ที่แวววับ มีเลอะตรงนี้ปัดได้หาย สวยเลย serial number นี้เลยครับ ชอบใบนี้ได้ใบนี้เลยนะ ตอนนี้ก็เหลือใบเดียวนะ B75M HD3 ณวันนี้นะ สวย นี่มีรอยเห็นไหมรอยซิลิโคนถูออกได้ปึ๊บหาย ต่อไปก็คือดู CPU นะ ก็ต้องฉีดล้างก่อนตาม step เปลือง เฮ้ย โอ้ยทำฝาหล่น ทำกล่องพลาสติกหล่น ฉีดปืด ถูด้วยผ้าสีเหลืองผ้าผืนใหม่ ผืนเก่าสีน้ำเงินกับสีชมพูเน่าแล้ว เน่าแบบละเน่าหนักเลย อ่ะโยนไปแล้วก็ปุ๊บ Xeon ครับชอบตัวนี้ได้ตัวนี้เลยอุณหภูมิดีสภาพก็ยังดูดีไม่ได้ขี้เหร่ นี่ รหัสนี้ number นี้ serial number นี้ครับ ใครสนใจใช้กับ LGA 1155 ได้นะครับ นี่ด้านหน้านะแล้วก็เดี๋ยวด้านหลังก็นี่ ด้านหลัง ดูไม่ค่อยสะอาดใช่ไหมครับเดี๋ยวผมถูยางลบให้ดูแป๊บเดียวสะอาดเลย ถูมันตรงนี้เลย อ่ะ CPU กับยังลบคู่กันเสมอ ปืด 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 ขัดจากดำๆเดี๋ยวดูนะ ดำกว่าเดิม เอาเล่นนะครับ ใส ใครติดขัดปัญหาคอมอะไรก็ส่งมาได้ครับ ถ้าผม วางทำแล้วผมทำให้ถึงที่สุด เท่าที่ผมทำได้ ติดขัดอะไรก็ส่งมา อยากขายของอะไรก็ ลองว่าราคามานะครับ ส่งมา ฝากขายบนเว็บผมได้ ถ้าผมยังมีที่วางอะนะ แล้วก็อะไรดีอะ แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ผมเงี้ยเหรอ ค่า test ค่าฝากขายเงี้ยเหรอ อยากขายอะไรก็มาฝากอย่างนี้นะ ดีไหม อ่ะ สวยเลย ทีเดียวมีตรงนี้นิดนึงยังไม่สวยก็ถูใหม่ ทำคอนเทนต์นี้ดีไหมครับ แบบใครอยากฝากขายของขึ้นเว็บไซต์ Gling-Corporation ส่งมาเลย แล้วแบ่งเปอร์เซ็นต์ผมตั้งราคามาเองด้วย ดีไหม มันจะเหนื่อยไหมเนี่ย แล้วมันจะวุ่นวายหรือไม่ หรือว่ามันจะเป็นการดีแบบคนที่เขาแบบไม่รู้จะไปปล่อยของที่ไหนอะ แล้วแบบเขาก็กลัวโจรกันใช่ไหม โจรเยอะอะ ให้มาผ่านกล้องผมผ่านมือผมขึ้นเว็บผมลงตะกร้า นี่ดีไหม ถ้าดีคอมเมนต์มาใต้ล่างเลยนะครับ ถ้าไม่ work ก็บอกผมด้วยว่า วิธีไหน work ขายของตัวเองอย่างเดียวหรือ เพิ่มพันธมิตรหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ ขอให้มันมีความสุข และคนที่ได้สินค้ามีความสุขก็พอ นี่คือแกนหลัก ทำอะไรก็ได้ให้คนที่ได้สินค้าเขามีความสุขได้ของสวยๆของดีๆอ่ะเสร็จแล้วอันนี้ใส่ละ ไปก็ดูบอร์ดกันบอร์ดก็ดูไปแล้วดูขาแล้วกัน สวยใบนี้ดี ทำงานดี เล่น 2K นะเมื่อกี้ดีเลย ใช้กับ RTX 3080 เลยนะมาสักครู่ อ่านครับ ปิดฝา นี่ ไปแบบ เหมือนเดิมครับ เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ test อยากได้การันตี test ใช่ไหมส่งของมาให้ผม test ไม่รู้จะไปขายใครส่งมาผม test ออก YouTube test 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 ตั้งราคามา อยากได้เท่าไหร่ แบ่งเปอร์เซ็นต์ผมเท่าไหร่ ก็บอกมา ผมก็วางขายให้เลย บนเว็บแต่ต้องของดีนะของต้องไม่สกปรก1 2ต้อง สวย จะได้ออกกล้องเนี่ยคนที่ได้ไปเขาจะได้ของสวย แต่ว่ามาสนิมเขอะอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ มันก็ไม่ใช่นะ ก็คัดๆหน่อย ถ้าอันไหนแบบไม่ได้ถึงกับสวยมาก แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนี่ก็ ให้เป็นพอดีเขาเรียกอะไรพอใช้ แต่เมนบอร์ดควรจะสวย อย่าง CPU เนี่ย หน้ากระดองไม่สวยหน่อยถึงก็เป็นพอใช้ได้ การ์ดจอเนี่ย สวยก็พอใช้ได้ แต่เมนบอร์ดควรจะสวย power supply ออกกล้องไม่ได้ เพราะว่าจะเอาขึ้นมาตั้งตรงนี้แล้วมาเสียบตรงนี้มัน และดูลำบาก แต่ก็รับนะ แต่ก็ต้องไป test ถ่ายเป็นรูปแทนเอามาตั้งก็ ไม่น่าไหว เอ๊ะ ก็ไม่แน่อันนั้นเดี๋ยวค่อยคิด แรมได้ แรมเอามาอย่างเงี้ย แรม มูว่ามีแรมมาก็มันก็เอามาหมุนตรงนี้ได้ เอามาให้ดูสดๆขายนี่ DDR5 เงี้ย64 กิก test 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 ถ่าย serial number ขาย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  ได้ แผนเป็นอย่างนี้เลยนะ ตามแผนเลยนะทุกคน ดีไหม ช่วยกันทำมาหากินแล้วก็ ช่วยกันปล่อยของ บางคนก็ปล่อยเองยากเนี่ย เครดิตนู่นนี่นั่นใช่ ลงเว็บกิ้งคอร์ปอเรชั่น น่าเชื่อถือนะ อย่างน้อยก็ ผมก็เชื่อตัวเองอยู่ <laughs> อย่างน้อยก็มีผู้ติดตามอยู่บ้างแหละ แม้จะน้อยอยู่ แต่ก็มีความสุขมาก สำหรับคลิปนี้สนุกมากครับ สวัสดีครับ
เหมือนจะหายไป แต่ในใจยังคงไม่ลืม ความคิดถึงยังติดตรึง ยังคงหวนคิดคำหนึ่งถึงเธอ ถึงเธอ